สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับสาลี่อีกแล้วนะคะก็มาทำแท็กวิดีโออีกแล้วค่ะวันนี้ใส่หมวกมาด้วยน่ารักปะเพิ่งได้ <laughs> ขี้เห่อด้วยนะคะแล้วก็หนาวซะเหลือเกินกรุงเทพเนี่ยนะอ่ะมาดูแท็กวิดีโอแล้วกันนะคะก็มีหลายๆคนอยากให้ทำแท็กนี้แล้วก็เอาวิดีโอมาโพสต์ไว้ที่หน้า Facebook นะคะว่าอยากให้ทำแท็กที่ว่านี้ก็คือ The Perfect Palette Tag นะคะเขาก็จะมีคำถามเกี่ยวกับ palette ต่างๆนะคะมีอยู่ด้วยกัน 8 ข้อนะคะเดี๋ยวสาลี่จะเพิ่มไปอีก1ข้อเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไรนะคะเริ่มกันที่ข้อที่ 1 เลยนะคะ The Best Packaging นะคะ Packaging ก็คือตัวหีบห่อที่แบบว่ามันดีที่สุดในความคิดเห็นของซารี่นะซารี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรเล็กๆนะจริงๆไม่ค่อยชอบ palette ใหญ่ๆเพราะรู้สึกว่ามันเกะกะแล้วก็อย่างหนึ่งพกพาลำบากด้วยถ้าเกิดว่าเราอยากจะพกพาซารี่ชอบ palette ของ Dior ค่ะเป็นแบบนี้นะคะจริงๆแล้วไม่ชอบถุงที่เขาให้มาเลยเพราะมันเก็บฝุ่นมากๆเลยนะคะแต่ว่ามันก็ดีหน่อยที่มันจะแบบว่าปกป้อง palette ตัวนี้นะคะก็เป็นลักษณะแบบนี้ความพิเศษของมันที่สาลี่ชอบก็คือไม่ใช่เพราะว่ามันเป็น Dior นะแต่คือลักษณะการทำของเขาอะค่ะมันค่อนข้างประณีตนะคะหนึ่งก็คือมีคำว่า Dior ตรงนี้นะคะแล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้เลยว่ามันจะมีคำว่า CD อยู่ข้างในอะค่ะซึ่งสวยดีสาลี่ว่านะมันเป็นแบบเนี้ย นะคะถ้าเกิดว่าเราต้องสะท้อนแสงมันถึงจะเห็นประมาณเนี้ยนะคะแล้วความน่ารักของมันก็คือไม่ใช่แค่ข้างนอกก็คือ palette เนี้ยสาลี่ได้มาตอน Fall ที่ผ่านมานะคะไม่เคยเห็น Eyeshadow Print นูน อันไหนที่น่ารักเท่านี้มาก่อนเลยสังเกตได้ คือแบบมันจะเป็นลายดาวแบบเนี้ยคือไม่เคยเห็นแบรนด์อื่นทำอะแบรนด์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบรนด์เกาหลีเกาหลีอย่างเงี้ยทำเปล่าไม่รู้นะแต่คือชอบอะมันเป็นแบบลักษณะแบบเนี้ยนอกจากแบบ packaging เขาจะสวยแล้วตัวเนื้ออายแชโดว์ข้างในมันก็ยังมี detail ด้วยนะคะซึ่งสาลี่ได้ข่าวว่า Spring Collection ของปีหน้าเนี่ยโอ้ งามมากนะคะคือแบบโพสต์รูปให้เพื่อนๆดูใน Facebook แล้วแบบ detail แต่ละ detail มันแบบสวยงามจริงๆอ่ะก็เลยสาลี่ยกให้ Dior เป็น Best Packaging ไปนะคะกระทัดรัดแบบนี้สาลี่ชอบนะคะถัดมาก็เป็นอันที่2นะคะ Best Color Payoff Color Payoff ก็คือเนื้อสีที่จัดจ้านซึ่งสาลี่ไม่ค่อยเห็นใครพูดถึงยี่ห้อนี้ในเรื่องของสีสันจัดจ้านเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่เขาจะพูดถึงสีของ Urban Decay นะคะเจ้าตัวนี้ palette ที่พูดถึงนี้ก็คือ palette จาก Smashbox จริงๆแล้ว Smashbox เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์หรือเป็นแบรนด์ที่เขาอิง ช่างภาพการถ่ายรูป magazine นิดนึงนะ ฉะนั้นเนื้อสีของเขามันก็จะต้องแบบจัดจ้านเน้นไปทางแบบการถ่ายนิตยสารอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะคะ เนื้อสีที่ซารี่เดี๋ยวจะซารี่จะสวอชให้ดูนะคะ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นเปล่า เห็นปะแตะนิดเดียวแล้วมันขึ้นมาเลยอะ อ่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้ว อันนี้เนี่ยสาลี่ได้มานานแล้วนะคะแล้วก็อยู่กับสาลี่มานานมากสังเกตว่ามันจะไม่ค่อยเป็นหลุมเท่าไหร่เพราะว่าแตะนิดเดียวสีมันก็ขึ้นมาแล้วอ่ะจริงๆนะแล้วก็คือ Smashbox เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แบบถ้าพูดถึง Eyeshadow นะเขานี่แบบว่านำมาลำดับต้นๆเลยแต่ว่าสาลี่ไม่ค่อยเห็นใครพูดถึงเท่าไหร่คือเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยได้เครดิต อย่างที่เขาสมควรจะได้รับเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่คนจะไปมองถึง Urban Decay มากกว่าแต่ว่าสาลี่ว่าเนื้อเขาเนี่ยแบบสุดยอดดีจริงๆและอีกอย่างหนึ่ง palette ของ Smashbox ดูดิมันก็กระทัดรัดขนาดเนี้ยนะแล้วมันก็แบบว่ามีทั้งหมด9สีด้วยกันและคือไม่เปลืองเนื้อที่เลยอะคือจะบอกว่าแบรนด์อื่นยังทำไม่ได้ขนาดนี้เลยนะคะมี9สีแล้วแบบว่าไม่มีพื้นที่ส่วนเกินใดๆทั้งสิ้นก็แบบว่าเป็นทั้งแบบว่า <laughs> best packaging best color payoff เลยก็ได้นะเจ้า palette นี้นะคะอีกอันนึงก็จะเป็นคำถามข้อที่3แล้วนะคะ most versatile นะคะ ก็หมายความว่ามันใช้ได้หลากหลายนะคะข้อนี้เนี่ยซารี่ยกให้แอบขี้โกงนิดนึง <laughs> แอบขี้โกงก็คือเป็น palette นี้ของ Bobbi Brown นะคะก็คือเราสามารถหยิบจับใส่อะไรไปได้เองนั่นก็คือแบบว่ามันหลากหลายไหมล่ะมันขึ้นอยู่กับตัวเราใช่ไหมคะที่ซารี่มีอันนี้นะคะก็จะมีทั้งเนื้อ matte นะคะเป็นเนื้อ metallic นะคะแล้วก็เป็นเนื้ออันนี้รู้สึกจะเป็นเนื้อเนี่ยอันนี้ metallic นะคะอันนี้เป็น shimmer นะคะแล้วก็เป็นอันนี้ shimmer เหมือนกันนะคะและอีกอย่างหนึ่งสาลี่ใส่ blush on 2สีไปด้วยเห็นไหมคะนอกจากจะมีอายแชโดว์สีที่เราชอบแล้วนะคะทั้ง matte ทั้ง shimmer ทั้ง glitter อะไรเนี่ยใส่เองได้เลยนะคะพร้อมทั้งกับใส่ blush on ไปได้ด้วยนะคะก็เป็น palette ของ Bobbi Brown ที่สาลี่ว่าถ้าใครที่ชอบแบบ single eyeshadow eyeshadow เดี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะแบบว่าลองสะสมดูเพราะว่ามันจะมีทั้งแบบ4ช่องนะคะและอย่างสาลี่เนี่ยมี6ช่องนะคะเราอาจจะเริ่มแบบ4ช่องก่อนก็ได้ blush on อันนึงนะคะแล้วก็เป็นสี ตรงไฮไลท์อันนึงนะคะแล้วก็เป็น metallic อันนึงเป็น shimmer อันนึงแค่4ช่องที่เราชอบเนี่ยนะเริ่มสะสมไปเรื่อยๆนะคะสาลี่มี6อันข้อที่4แล้วค่ะก็คือ most traveling นะคะ ก็เอาไปด้วยทุกครั้งเลยเวลาที่ไปต่างจังหวัดหรือว่าเวลาที่ออกเดินทางไปไหนนะคะก็ต้องหนีไม่พ้นอันนี้ค่ะเจ้า Uni Palette นะคะแอบขี้โกงอีกแล้ว <laughs> เป็น palette ที่จัดเองอะไรเองนะคะก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะสีสันน่ารักนะคะสาลี่พูดถึงมันบ่อยๆนะคะเนื่องจากว่าไปต่างจังหวัดทีไรก็เอาเจ้าตัวนี้ไปด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญมีอายแชโดว์สีที่สาลี่ชอบข้างในนี้ก็จะเป็นอายแชโดว์ของ MAC นะคะมีของ NARS ด้วยนะคะแล้วก็มี blush on ของ NARS อีก1อันก็คืออยากใส่อะไรอยากได้อะไรก็ใส่เข้าไปในนั้นนะคะสาลี่ก็เลยเอาอันนี้ไปด้วยเวลาที่เดินทางไปไหนมาไหนต่อมาข้อที่5ค่ะข้อที่5ก็คือ Biggest Regret นะคะ ก็คือคิดแล้วแบบไม่น่าซื้อมาเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็น palette นี้นะคะที่สลี่ได้มาตอนที่ไปไอร์แลนด์นะคะ เป็นของยี่ห้อ Khroma นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือพี่น้องคาร์ดาเชียนนะคะ คุณคิม คุณ คอร์นี่นะคะ แล้วก็อีกคนนึงเขาก็คือโคลอี้เนี่ยเขามาทำลายเครื่องสำอางนะคะ ซึ่งจะบอกว่าข้างในเนี่ยมันก็ดูดีนะ มันก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สีสันเขาก็สวย แล้วเปิดมาข้างในก็ยังมีทั้ง blush on แล้วก็ไฮไลท์ แล้วตัวนี้ก็สามารถทำเป็น contour ได้สำหรับคนที่ผิวขาวๆเนี่ย ที่สลี่รู้สึกว่าไม่น่าซื้อมาเลย เพราะว่าสลี่มารู้ราคาทีหลัง คือสลี่ไปซื้อที่ไอร์แลนด์เนี่ย มันราคาตกเป็นเงินไทยแล้วประมาณ 800 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าสลี่รู้ว่าเขาขายที่อเมริกามันอยู่แค่ 300 เกือบ 400 คือเหมือนกับว่าซื้อมาอีกเท่าตัวหนึ่งอะและอย่างหนึ่งคุณภาพอายแชโดว์อะคือสีมันสวยจริงนะ blush on ก็สีสวยเพื่อนๆเห็นได้เลยว่ามันค่อนข้างสวย แต่คุณภาพอะมันแบบ คือยังไงล่ะ มันไม่ดีเท่ากับ 800อะค่ะ มันโอเคสำหรับ 3-400 อายแชโดว์ 300-400 แล้วหรือว่า blush on ราคา 300-400 เนี่ยโอเคนะคะ แต่ว่าคือเหมือนกับว่า เฮ้ยไม่น่าซื้อมาเลยอะซื้อเกินไปเกินราคาไปตั้งอีกเท่านึงอะไรประมาณนั้นน่ะต่อมาข้อที่ 6 ค่ะ เป็น best color names นะคะ จริงๆข้อนี้ตอนแรกอะสลิจะข้ามไปเพราะว่าเฮ้ยไม่ค่อยสนใจเรื่องชื่อสีอะไรเท่าไหร่คือแบบว่าบางคนส่วนใหญ่ก็จะแบบเอ้ยชื่อสีนี้น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบสนใจบ้างนิดหน่อยแต่คือบางทีนะก็คือหยิบมาแต่งโดยที่ไม่ได้อ่านว่าชื่อสีอะไรประมาณนั้นจำแค่สีเอานะคะแต่ว่าพอไปค้นที่คอลเลกชันแล้วก็ดันแบบว่าเฮ้ยชื่อสีพวกนี้มันก็น่ารักดีเนาะประมาณนี้ก็คือ palette พวกนี้ค่ะจาก Sleek เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ palette แรกเนี่ยก็จะเป็น Sleek Candy Collection ตัวนี้เนี่ยเป็น Eye Candy นะคะสีน่ารักตรงไหนก็คือธีมของเขาเป็นธีมแบบ candy เป็นลูกอมลูกกวาดใช่ไหมล่ะนอกจากว่าสีของเขาเนี่ยจะเป็นแบบลักษณะลูกกวาดแบบนี้แล้วเนี่ยนะ เป็นลูกกวาดแบบนี้แล้วเนี่ยชื่อสีของแต่ละเขาเนี่ยเดี๋ยวสลิอ่านให้ฟังตัวนี้เนี่ยเป็น strawberry sherbet สีเหมือนแบบไอศครีมไหมนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือสลิไม่รู้จักทุกอันนะเดี๋ยวก่อนไม่รู้จักทุกอันแต่ก็พอจะเคยเห็นบางอันในนี้บ้างแล้วอย่างอันนี้เนี่ยเป็นอันนี้เนี่ยชื่อว่า Pear Drop นะคะก็จะคล้ายๆกับ Apple Drop เป็นลูกกวาดกลมๆกลิ่นแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Pear Drop ก็คือใช้พวกลูกแพรทำนะคะและอันนี้ก็เป็นตัวนี้นะเป็นครีมโซดาชื่อสีของเขานะคะแล้วก็อันนี้เป็น mint cream นะตัวนี้เป็น mint cream ชื่อสีมันเป็นธีมแบบว่า Candy ไงตามชื่อคอลเลกชันของเขาเลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าวันนี้เนี่ยซารี่เนี่ยแต่งตาด้วย palette นี้ด้วยนะคะ ก็เป็นลักษณะแบบสนุกสนานดี สีสันสนุกสนานน่ารักดีนะคะ ก็วันหลังถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบว่าแต่งตาสีสันสนุกสนาน แล้วก็ไม่ต้อง ใช้เงินมากลงทุนเงินมากไปซื้อของที่แบบแบรนด์เนม high-end อะไรพวกนี้ก็ลองคอลเลกชันของ Sleek ตัวนี้ดูนะคะ เพราะว่าซารี่ว่าเป็น packaging ที่ดีนะคะ กระทัดรัดแบบนี้พกพาง่ายแล้วก็ Color Payoff เนี่ยก็ค่อนข้างดี อันนี้ก็คือแบบดีในหลาย ๆ หัวข้อเหมือนกันนะคะอ้าวซารี่ลืมโชว์อีก palette หนึ่งของ Sleek ที่แบบว่าเป็นชื่อน่ารักน่ารักของเขาเหมือนกัน palette นี้อยู่กับซารี่มานานแล้ว แต่อย่างที่บอกว่าซารี่ไม่ค่อยสนใจว่าชื่อสีมันชื่อสีอะไรนะคะ ก็แต่งๆหยิบมาแต่งๆเลย palette นี้ชื่อว่า Oh So Special นะคะ ชื่อของเขาชื่อ palette Oh So Special ใช่ไหมมันก็ต้องเป็นอะไรที่แบบspecial special พิเศษนิดนึง แล้วก็มาดูชื่อสีข้างในมันก็คือจะแบบว่าอยู่ในธีมเดียวกันนะคะ Special ของเขาก็คือโบนึกออกไหม Special มีแบบมีโบนะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็น gift basket นะคะ เป็นตะกร้าของขวัญนะ เป็น box นะคะ ก็คือเป็นกล่อง wrap up ก็คือการห่อของขวัญ อันนี้ก็คือ The Mall ก็คือไปซื้อของขวัญที่ The Mall อะไรพวกนี้ คือช่างคิดอะนะ อันนี้เป็นแบบ celebrate ตัวนี้นะคะ ก็คือแบบเฉลิมฉลองอะ่ะ คือเหมือนกับแบบเขาตั้งชื่อให้มันแบบเข้ากับธีมของ palette ของเขา เออ น่ารักดีนะคะ ข้อต่อมานะคะก็คือ least use นะคะ ก็คือใช้น้อยที่สุดเลยนะคะ ใช้น้อยที่สุดของซารี่ก็จะเป็น palette นี้ของ MAC ดูสิยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลย ถ้าแกะพลาสติกออกจะหน้าตาดีกว่านี้นะคะ ที่ใช้น้อยเพราะว่าซารี่ยังไม่ได้แบบว่าซื้ออายแชโดว์ของ MAC มาใส่ให้เต็มเห็นปะคะ มันจะมี 2-3 อัน แต่ว่าซารี่เอาไปใส่อยู่ใน Uni Palette แล้วนะคะ เพราะว่าเวลาไปไหนก็เอาอันนั้นไปนะคะ อันนี้เนี่ยมันยังไม่เต็มก็เลยไม่ค่อยหยิบมาใช้เท่าไหร่นะคะซารี่ว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยซารี่ไปซื้ออายแชโดว์มาใส่ให้เต็มเนี่ยก็น่าจะหยิบใช้มากยิ่งขึ้น แต่ว่าณตอนนี้ก็แทบจะไม่ได้หยิบ palette นี้มาใช้นะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ most used most loved นะคะ ก็คืออันที่ใช้มากที่สุดแล้วก็อันที่รักมากที่สุด จริง ๆ แล้วเนี่ยสาลีนะก็ชอบ palette ทุกอันที่มี เพราะว่าเก็บไว้แต่อันที่ชอบ อันที่ไม่ชอบก็คือให้คนอื่นไปบ้างนะคะกำจัดมันไปบ้างอะไรพวกนี้แต่ก็คือถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าตัวไหนที่ใช้บ่อยๆ หยิบใช้บ่อยๆเลยนะคะ ก็น่าจะเป็น palette นี้ของ The Balm นะคะ ตัวนี้เลย Nude Tude ตัวนี้นะคะ ก็สาลี่ชอบตัวนี้มากกว่าเจ้า Naked 1 นะคะที่สาลี่เคยมีอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่าเหตุผลเพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเจ้า Naked 1 เนี่ยมันเป็น warm tone นะคะ เนื่องจากว่าสาลี่เนี่ยมีผิวที่ค่อนข้าง warm อยู่แล้ว เวลาที่แต่งสี warm เข้าไปสีอบอุ่นนะคะ โทนอบอุ่นเข้าไป มันดูแล้วแบบ คือดูแล้วแบบไม่โดดเด่นดูแล้วแบบคือเนื่องจากว่าเราไม่ชอบโทนสี warm สาลี่ชอบโทนสีแบบ เย็นๆมากกว่านะคะก็ใน palette เนี้ยที่สาลี่ยังเก็บเอาไว้เนี่ยเพราะเหตุผลหนึ่งเลยนะก็คือมีสีนี้สี taupe ที่สาลี่ชอบมากนะคะคือสีส้มสีบรอนซ์อะไรเงี้ยมันก็เข้ากับสีผิวของคนประมาณนี้ถูกปะคะแต่สาลี่ไม่ได้มองว่าสาลี่อยากแต่งสีนั้นทุกวันอะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีเนี้ยสาลี่แต่งได้ทุกวันนะเป็นคนชอบสีนี้มากๆเลยนะคะแล้วก็มีสีเนี้ยสีเป็นแคนเบอรี่แบบเนี้ยนะคะสวยมากๆเวลาที่แบบว่าลงกับคนที่แบบสีผิวประมาณนี้แล้ว สีน้ำตาลแบบเนี้ยที่มี shimmer สีทองๆนะแบบมันโอเคอะโดยรวมๆแล้วมันโอเคใน palette Naked Palette 1เนี่ยสาลี่ใช้จริงๆจังๆอยู่แค่3สีโดยประมาณนะคะประมาณ3สีไม่เกิน4สีสีที่เหลือเนี่ยแทบจะไม่ได้แตะเลยนะคะแต่ว่า palette นี้เนี่ยสาลี่ชอบเกือบหมดเลยมี2สีเท่านั้นที่สาลี่ไม่ได้แตะไม่ค่อยได้แตะเพราะสีขาวนี่มันขาวเกินไปสีนี้เนี่ยมันก็ออกจะเป็นแบบเหลืองๆที่แบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะก็คือ2สีนี้สาลี่ไม่ค่อยได้แตะเท่าไหร่นะคะแต่สีที่เหลือทั้งหมดเนี่ยนะเป็นสีที่สาลี่หยิบใช้บ่อยๆนะคะแล้ว palette เนี้ยก็เป็น palette ที่แบบคือหยิบมาใช้แล้วสามารถจบได้เนี่ยเพราะว่ามันมีสีเนี้ยที่เป็นสี crease ได้นะคะเป็นตรงข้อพับก็คือมันเป็นสีด้านอันนี้ก็เป็นสีด้านอันนี้ก็เป็นสีด้านอันนี้ก็เป็นสีด้านคือมันไม่ต้องหยิบ palette อื่นๆมาอีกแล้วนะคะก็คือถือว่าโอเคจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงไฮไลท์ตรงช่วงโหนกคิ้วเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่ของสีนี้แต่อย่างที่บอกว่ามันขาวไปเวลาที่สาลี่ใช้สาลี่อาจจะผสม2สีนี้เข้าด้วยกันทำให้มันขาวลงนิดนึงหรือไม่ก็ไปหยิบสีขาวด้านจาก palette อื่นมาแค่นั้นเองนะคะที่เหลือก็คือแบบโอเคมากๆเลยสาลี่แนะนำนะคะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบโทนส้มโทนบรอนซ์อะไรพวกนี้ palette เนี้ยโอเคนะคะสำหรับคนสีผิวแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วสาลี่ว่ามันก็เหมาะกับทุกๆโทนสีผิวนะไอ้เจ้า palette เนี้ยนะคะแล้วก็ color payoff อะไรพวกเนี้ยเนื้อสีมันก็ค่อนข้างดีนะคะเอาละค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับ8ข้อ8คำถามในแท็กนี้นะคะ The Perfect Palette นะคะมีอีกคำถามหนึ่งที่สาลี่บวกเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะคำถามข้อที่9ก็คือ Dream Palette นะคะ Palette ในฝันค่ะ Palette ในฝันของสาลี่เนี่ยที่แบบตอนนี้ยังไม่มีแล้วก็แบบว่าละเมอเพ้อฝันว่าอยากได้นะก็คือ Palette ของ Marc by Marc Jacob ค่ะถ้าเพื่อนๆเคยได้ดู YouTube แล้วเคยเห็นลายของ Marc Jacob มาบ้างแล้ว Marc Jacob Beauty นะคะจะเห็นได้ว่า palette ของเขาแบบมันสวยอะ <laughs> คือมันแบบว่าเป็นแบบสีดำๆยาวๆแล้วแบบว่าดูแบบ sleek ดูแบบ high-end ดูแบบคือบอกไม่ถูกดูไม่แบบหรูหราเวอร์ดูสวยดีอะสาลี่อยากได้นะคะก็อยากได้ถ้ามีโอกาสก็จะ จะหยิบมาลองใช้นะคะ เดี๋ยวลองดูว่า Sephora ที่จะมาเปิดในเมืองไทยจะเอาลายนี้มาลงบ้างหรือเปล่านะคะ Marc Jacob Beauty เนี่ยนะคะ ก็เป็น palette ในฝันที่อยากได้นะคะ เอาละค่ะก็จบจริงๆแล้วสำหรับ tag นี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็จะได้รู้ไปแล้วว่ามี palette ไหนนะคะ ที่เป็น palette ในดวงใจของสลี่แล้วก็ตอบคำถามในแต่ละข้อไปบ้างแล้วนะคะสลี่ว่ามันก็สนุกไปอีกแบบนึงนะมาดูวิดีโอ tag พวกนี้นะคะ เพราะว่าบางทีแบบคลิปแต่งหน้าคลิปอะไรเงี้ยก็ดูกันมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ แล้วก็มาดู tag พวกนี้นะคะ จะได้แบบมานั่งพูดคุยอะไรกันแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสลี่แท็กนะคะ แท็กหลายๆคนเลยที่กล่อง info ด้านล่าง และสำหรับคนอื่นๆที่ดูสลี่อยู่และอยากทำนะคะ ก็ทำได้เลยถือซะว่าสลี่แท็กแล้วกันนะคะ แท็กทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้สลี่ไปแล้วเจอกันเทปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย